สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดีจากธนาคารกสิกรไทย ปตท.ดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก New Hino 500 Dominator ที่สุดแห่งรถบรรทุกต้องฮีโน่เท่านั้น เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim เราคิดจากชีวิตคุณ IBM ผู้นำนวัตกรรมธุรกิจยุคดิจิทัล
การเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาของพระสันตะปาปาฟรานซิสสร้างความตื่นเต้นให้กับคนอเมริกันไม่น้อยทีเดียวนะครับ อย่างน้อยนี่ก็เป็นการเยือนอเมริกาครั้งแรกของพระองค์ และเป็นการพบปะกันครั้งแรกของผู้นำของศาสนาจักร และผู้นำของประเทศที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจโลกนะครับ
ครับผมถูกแล้วฮะแต่สิ่งที่หลายคนอยากรู้คือทั้งสองท่านพูดอะไรกันพูดคุยอะไรกันนะฮะวันนี้การเยือนของโป๊ปฟรานซิสนะครับไปที่ทำเนียบขาวก็มีประธานาธิบดีบารักโอบามาและสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามาให้การต้อนรับครับพิธีวันนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ โดยพิธีการต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสจัดขึ้นที่สนามหญ้าทางทิศใต้ของทำเนียบขาวครับซึ่งถูกตกแต่งอย่างสวยงามมีการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระองค์ พระสันตะปาปาและเพลงชาติสหรัฐนะครับรวมทั้งมีการยิงสลุด 21 นัดเพื่อเป็นการให้เกียรติแด่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาโดยครั้งนี้ครับโป๊ปฟรานซิสนะครับก็ตรัสยกย่องความพยายามของนายโอบามาในการลดมลพิษทางอากาศว่าเป็นความกล้าหาญมากซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนพระองค์เคยส่งสารของสมเด็จพระสันตะปาปาไปยังศาสนจักรแสดงถึงความกังวลสูงสุดของพระองค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ และหลังจากนั้นนะครับโป๊ปฟรานซิสก็ทรงหารือกับนายโอบามาเป็นการส่วนพระองค์ในห้องทำงานรูปไข่ซึ่งก็มีโฆษกทำเนียบขาวอย่างนายจอห์นเออร์เนสนะครับเปิดเผยว่าทั้งคู่เนี่ยมีการพูดคุยกันใช้เวลาคุยกันประมาณ 40 นาทีครับแต่ไม่มีการเปิดเผยว่าทั้งคู่นั้นคุยอะไรกันบ้างนะครับกล่าวแต่เพียงสั้นๆครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับขณะที่โป๊ปฟรานซิสซึ่งมีพระชันษา 78 ชันษาเป็นชาวอาร์เจนตินาครับทรงเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกจากทวีปอเมริกาและได้ชื่อว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทำให้สหรัฐและคิวบานั้นกลับมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอีกครั้งหนึ่ง การเสด็จเยือนสหรัฐในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของพระองค์หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่คิวบาและในคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยพระองค์ก็จะมีกำหนดการในการกล่าวสุนทรพจน์นะครับที่สภาคองเกรสซึ่งถือว่านี่เป็นประมุขของคริสตจักรพระองค์แรกนะครับที่มีการจะกล่าวสุนทรพจน์ในสภาคองเกรสด้วยนะครับ จากต่างประเทศครับกลับมาในบ้านเราแต่ว่ายังเป็นเรื่องระหว่างประเทศอยู่เป็นเรื่องของการเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลครับโดยปกติแล้วสิทธินี้ทุกคนควรจะเข้าถึงแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของสัญชาติเข้ามาเป็นอุปสรรคสำคัญทำให้บางคนที่ไร้สัญชาติไม่สามารถเข้าถึงได้ปัญหาตรงนี้จะแก้กันอย่างไรวันนี้ทีมงานของเราครับลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากไปดูวิธีการรวมตัวกันของโรงพยาบาลที่อยู่ตามชายแดนเขาจะช่วยคนที่ไร้สัญชาติให้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างไรติดตามจากรายงานของเราครับ เมื่อการรักษาไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การทุเลาอาการเจ็บป่วยแต่ยังหมายถึงการมองเห็นความเป็นคนทัดเทียมกันอย่างแท้จริงด้วยพื้นที่ตั้งของโรงพยาบาลที่ไม่ห่างจากเส้นแบ่งแดนมากนักสิ่งที่โรงพยาบาลแม่ระมาดจังหวัดตากเจอจึงไม่ต่างจากโรงพยาบาลชายแดนอื่นๆคือการเป็นที่พึ่งของทุกคนที่สามารถเดินทางมารับการรักษาได้ แต่เมื่อสัญชาติกลายเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงระบบประกันสุขภาพขั้นพื้นฐานหลังจากโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่ให้สิทธิเฉพาะบุคคลสัญชาติไทยเริ่มต้นเมื่อปี 2544 สิ่งที่ตามมาก็คือคนป่วยก็ไม่ได้รับการรักษาโรงพยาบาลก็ทำหน้าที่ไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น โครงการสี่หมอชายแดนตากที่ประกอบด้วยเครือข่ายโรงพยาบาลอุ้มผางโรงพยาบาลแม่ระมาดโรงพยาบาลท่าสองยางและโรงพยาบาลพบพระจึงเกิดขึ้นเพื่อยืนยันเจตจำนงในการรักษาชีวิตตามจรรยาบรรณของแพทย์
คำว่าสิทธิ์เนี่ยมันไปผูกกับบัตร เมื่อก่อนมันสิทธิ์มันเป็นเรื่องของอะไร การช่วยเหลือการสงเคราะห์ตอนนี้มันเป็นสิทธิ์แล้วคนไม่มีบัตรก็คือไม่มีสิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับนะ มันก็ทำให้คนกลุ่มนี้เดือดร้อนภาพมันจะชัดขึ้นเมื่อก่อนเราไม่เคยแบ่งแยกคนเข้ามาก็เหมือนกันตอนนี้ภาพมันคือคนนี้มีบัตรไม่มีบัตรคนนี้รักษาแบบนี้คนนี้รักษาต้องจ่ายเงินไม่มีเงินจะทำยังไงเรื่องต่างๆนะ อันนี้เราก็เลย เริ่มเห็นความสำคัญแล้วก็เริ่มมองว่าที่จะทำยังไงในการที่จะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ครับ
โครงการนี้ถือเป็นการป้องกันและแก้ปัญหาคนไร้รัฐและไร้หลักประกันสุขภาพอย่างครบวงจรโดยการจัดทำกระบวนการแจ้งเกิดให้ครบขั้นตอนและถูกต้องทั้งในกรณีเด็กที่เกิดในและนอกโรงพยาบาลเพื่อเด็กทุกคนที่เกิดในไทยเข้าถึงหลักประกันสุขภาพที่เหมาะสม
คือโรงพยาบาลนี้ดูแลการจัดการเด็กเกิดในโรงพยาบาลใน2เรื่องอย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะก็คือทำให้เด็กทุกคนเนี่ยไม่ไร้รัฐก็คือเด็กทุกคนที่เกิดในโรงพยาบาลเนี่ยกระบวนการเราดูแลจนกระทั่งเด็กได้สูติบัตรแล้วก็ทำให้เด็กไม่ไร้หลักประกันก็คือตรวจสอบว่าเด็กเนี่ยมีสิทธิ์ในหลักประกันไหมถ้ามีก็ขึ้นสิทธิ์ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ ทำความเข้าใจเขาแล้วก็ให้ซื้อหลักประกันซึ่งเป็นหลักประกันราคาถูก365 บาทต่อปีอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างห้องคลอดปลอดเด็กไร้รัฐทางโรงพยาบาลจะมีเจ้าหน้าที่ดำเนินการเรื่องนี้จนเด็กได้สูจิบัตร เมื่อมีสูจิบัตรสิทธิตามหลักประกันสุขภาพก็ตามมาทำให้พ่อแม่ไม่ต้องรับภาระเรื่องค่าใช้จ่าย
ลูกทุกคนคือไม่ได้รับการแจ้งเกิดสักคนเลย
พรชนกหรือนอดาคือผู้ที่รับผิดชอบหน้าที่นี้เธอเป็นบัณฑิตไร้สัญชาติที่เกิดและเติบโตที่นี่
แล้วมันก็เลยเกิดเนี่ยความยุ่งยาก
แต่ด้วยการไม่ได้สัญชาติทำให้นอดาต้องดิ้นรนฝ่าฟันเพื่อได้ชีวิตปกติอย่างคนไทยคนหนึ่ง
พอเกิดปุ๊บแล้วก็แจ้งเกิดเลยคือมันจะสำคัญมากค่ะเพราะว่ามันจะระบุตัวตนเลยเพราะแจ้งเกิดแล้วมันจะมีเลข ID ของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วมันจะดีตรงที่ถ้าเขามีการเรียกเอกสารหรือว่าแบบการพิสูจน์นี่คือเราจะมีหลักฐานให้เขามันดีกว่าคนที่คลอดแล้วไม่ได้แจ้งเกิดมันเยอะค่ะเพราะมันพิสูจน์ยากด้วยเพราะเกิดแล้วไม่ได้แจ้งเกิดนี่คือจะพิสูจน์
จริงๆงานที่ทำตอนนี้มันเป็นงานลับอาเซียนนะพูดง่ายๆนะคะคือทันทีที่เราเอาทุกคนขึ้นมาจากใต้ดินคือจากที่ไม่มีให้มีทั้งหมดเนี่ยมันจะจำแนกได้ว่าใครควรจะเข้าสิทธิ์ไหนแล้วมันก็จะขจัดปัญหาความไร้รัฐไร้สัญชาติได้หมายความว่าไงทันทีที่เด็กทุกคนมีเลข13หลักเราระบุตัวตนได้เนี่ย เด็กที่ไร้รัฐที่มันจัดการยากในอนาคตจะไม่เกิดขึ้นละ ดังนั้นตรงนี้มันจะเป็นวิธีการป้องกันปัญหาขจัดปัญหาตั้งแต่เบื้องต้น
เพราะการรักษาไม่ได้มีความหมายครอบคลุมแค่เพียงห้องพยาบาลแต่ยังรวมไปถึงความรับผิดชอบในฐานะเพื่อนมนุษย์ร่วมสังคม
ความรับผิดชอบของโรงพยาบาลนะมันไม่อยู่แค่ในรั้วของโรงพยาบาลนะ คนที่เกิดที่บ้านเนี่ยเราก็ไปดูแลนะ คนที่เราดูแลเขาตั้งแต่ฝากท้องนะครับนะเพราะหลายรายเนี่ยถึงแม้คลอดที่บ้านแต่กระบวนการตั้งแต่การตั้งครรภ์การฝากท้องการคลอดอยู่ในการดูแลของเรานะ ล่าสุดทางกรมการปกครองก็มีหนังสือมาว่า เราสามารถออกหนังสือรับรองการเกิดให้กับคนที่อยู่ในความดูแลของเราได้ไม่ได้ตีขีดแค่ในรั้วโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นส่วนช่วยอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่ไม่ได้คลอดในโรงพยาบาลแต่ว่าเราดูแลรู้เห็นการเกิดชัดเจนเนี่ยสามารถจะมีหลักฐานในการนำไปแจ้งเกิดได้ครับ
อีกกลุ่มที่เราไม่อาจจะมองข้ามก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ
ประเด็นนอกจากเด็กอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนแก่ค่ะ เนื่องจากเดี๋ยวสังคมไทยก็จะเป็น aging society นะจะเป็นสังคมผู้สูงอายุพอเราลงมาทำงานในพื้นที่เนี่ยพบว่ามีคนแก่จำนวนไม่น้อยเนี่ยซึ่งพิสูจน์สิทธิ์ในสัญชาติอะไรไม่ได้เลยดังนั้นจริงๆสำหรับคนแก่ซึ่งเป็นคนที่สังคมต้องเกื้อกูลหรือดูแลโดยหลักการอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้การต่อสู้เรื่องสิทธิ์ในสัญชาติเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่าดูแลเรื่องหลักประกันสุขภาพนะอย่างน้อยให้เขามีตรงนี้ก่อนเนี่ยให้เขาสามารถรักษาพยาบาลได้ดังนั้นการให้เขามีสิทธิ์ในหลักประกันตรงนี้จะทำให้เขารักษาพยาบาลในโรคง่ายๆได้ก่อนที่มันจะเรื้อรังตรงนี้เป็นวิธีการทั้งการป้องกันแล้วก็ดูแลสำหรับคนที่สังคมไทยต้องดูแลอยู่แล้ว
อย่างน้อยที่สุดในฐานะเพื่อนมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นใครจะไร้รัฐหรือไม่ไร้สัญชาติสิทธิการเข้าถึงการรักษาพยาบาลก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงได้รับ ครับอย่างพวกเรานะฮะสามารถจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไร้สัญชาติที่งานก็ไม่มีทำด้วยเงินก็ไม่มีเพียงพอด้วยนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นภาระอย่างมากในการที่ต้องจ่ายเงินก้อนโตกับการรักษาพยาบาลนะครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือชั่วโมงที่26คืนนี้นะครับช่วงนี้ผมและคุณนัทลาไปก่อนสวัสดีครับ